ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง Trang Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายทรูมูฟเอสนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด8ตัว8รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ตทรูมูฟเอสนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่แล้วก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต truemove ตัวที่ 1 กันเลยนะครับเน็ต truemove ตัวที่ 1 กด ดอกจัน878ดอกจัน81สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกนะครับระยะการใช้งานนาน1วันนะครับเน็ตตัวที่2นะครับ เน็ตตัวที่2กดดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึง30วันนะครับเน็ตตัวที่3นะครับ อัปเน็ตตัวที่3กดดอกจัน900ดอกจัน905สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ต ความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นาน1วันนะครับเน็ตตัวที่4นะครับ รหัสเน็ตตัวที่4กดดอกจัน878ดอกจัน1150สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกนะครับระยะการใช้งานนานถึง7วันนะครับเน็ตตัวที่5นะครับ รหัสเน็ตตัวที่5นะครับกดดอกจัน935ดอกจัน1สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกนะครับระยะการใช้งานนานถึง30วันนะครับเน็ตตัวที่6นะครับ รหัสเน็ตตัวที่6กดดอกจัน935ดอกจัน2011สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว5กิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึง30วันนะครับเน็ตตัวที่7นะครับ รหัสเน็ตตัวที่7กดดอกจัน935ดอกจัน88สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกนะครับระยะการใช้งานก็นาน1วันนะครับเน็ตตัวที่8นะครับตัวสุดท้ายครับรหัสเน็ตตัวที่8นะครับกดดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึง7วันนะครับก็ครบไปทั้ง8ตัว8รหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเพื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขอไปไว้ด้วยนะครับ